สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาติดตามข่าวข้ามคืนทางช่อง NEW18 กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับข้ามคืนนี้ครับยังคงมีประเด็นที่น่าสนใจรวมถึงแวดวงของธุรกิจเองจะมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปอย่างไรไปติดตามกันครับ เริ่มงานแรกกันที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว หน่วยงานหลักในการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ SME ตลอดจนเป็นศูนย์กลางประสานและเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆ จัดงานแถลงข่าวความคืบหน้าและแนวทางการดำเนินงาน การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ มีรายละเอียดอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันครับ
SB1 นั่นคือทำผ่านสสวนะครับ อันนี้ก็เต็มวงเงินไปหมดละนะครับ ก็จะมีsoft loan ที่คิดว่าน่าจะออกผ่านไปทางออมสิน นะครับที่เป็นรายย่อยต่างๆ ก็ตอนนี้อยู่ที่ออมสินดำเนินการอยู่
ต่อกันที่ผู้บริหารสาวสวยโมปรินาศรีอินทร์อดีตนักร้องและเจ้าของธุรกิจร้อยล้านเปิด grand opening คาเฟ่สไตล์ชิลสุดชิค Mellow Yellow Bar ณอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี กับคอนเซปต์บรรยากาศทองหล่อราคาเด็กมอ โดยเปิดบริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาโดยมีทั้งโซน indoor และ outdoor และชั้น 2 ไว้รองรับลูกค้าหลากหลายสไตล์ครับ
Mellow Yellow Bar ค่ะ เป็นร้านนั่งชิล เป็นคาเฟ่ด้วยช่วงเช้า แล้วก็ช่วงกลางคืนก็จะเป็นบาร์นั่งชิลค่ะ เป็นสไตล์ใหม่นะคะ เหมือนยกทองหล่อมาไว้ที่สัตหีบเลย ของคนพื้นที่ระยองพัทยาสัตหีบเขาก็จะค่อนข้างที่จะชอบเหมือนไม่ต้องขับรถไปเที่ยวกรุงเทพเลย เหมือนมาเจอกันที่นี่ได้เลยค่ะ
ทางด้านคุณรวิวรรณ มฤคพิทักษ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์และช่องทางการจัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน บริษัทชาร์ปไทยจำกัด เผยผลวิจัยร่วมศูนย์วิจัยแห่งชาติเพื่อการควบคุมและการป้องกันโรคติดเชื้อ สถาบันเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยนางาซากิประเทศญี่ปุ่น เกี่ยวกับเทคโนโลยีพลาสมาคลัสเตอร์ที่ช่วยลดจำนวนไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สาเหตุของโรคโควิด -19 ในอากาศได้มากถึง 91.3% และยับยั้งเชื้ออื่นๆอีกด้วยครับ
จริงๆ เทคโนโลยี Plasma Cluster ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของชาร์ปนะคะ เราคิดค้นมากว่า 20 ปีนะคะ แล้วก็ได้รับการ รับรองจาก 30 กว่า 30 สถาบันทั่วโลกนะคะ ก็ได้รับการยืนยันว่าได้มีการสามารถฆ่าเชื้ออื่นๆได้ เช่นไข้หวัดใหญ่นะคะ ไข้หวัดนกนะคะ รวมถึงจริงๆ เรื่องของ PM 2.5 ที่เราเคยมีปัญหากัน ตัวนี้ก็สามารถช่วยยับยั้งแล้วก็ลด แล้วก็ ป้องกันภาวะเหล่านั้นได้
ปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยต้อนรับยุค New Normal และยุค 2020 เลยครับ สำหรับคุณปนาลีภัทรประสิทธิ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการตลาด 4 มุมเมือง ศูนย์กลางค้าส่งผักผลไม้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่ทุ่มงบกว่า 4,500 ล้านบาท ขยายและปรับปรุงตลาดเดิม โดยมีการเปิดตัวโครงการตลาด 4 มุมเมืองยุคใหม่ บนพื้นที่กว่า 320 ไร่ เพิ่มขึ้นจากเดิม 40% รองรับผักผลไม้ทุกรูปแบบอีกด้วยครับ
แต่เราจะเปิดให้ครบเนี่ยค่ะปลายปีนี้ ซึ่งในปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะมีงานที่จะขอบคุณทั้งสื่อมวลชน และขอบคุณทั้งผู้ค้าเราที่อยู่ด้วยกันมาตลอด 40 ปีค่ะ
มาต่อทางด้านของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมโดยกองพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ร่วมกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอจัดพิธีปิดงาน Thailand Textile Tag การแสดงผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสัญลักษณ์คุณภาพผลิตภัณฑ์สิ่งทอไทยเพื่อการสนับสนุนและฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสิ่งทอในประเทศและต่างประเทศภายในงานมีผลิตภัณฑ์อาทิผ้าผืนผ้าที่มีนวัตกรรมและฟังก์ชันถุงมือหน้ากากผ้าเสื้อผ้าเด็กยูนิฟอร์มเคหะสิ่งทอพร้อมร่วมเจรจาธุรกิจกับผู้ผลิตและผู้ประกอบการโดยตรงครับ กระทรวงแรงงานผนึกกำลังทุกภาคส่วนรวบรวมตำแหน่งงานกว่า 1 ล้านอัตราจากภาครัฐภาคเอกชนงานพาร์ทไทม์งานสำหรับผู้สูงอายุงานสำหรับผู้พิการและโดยเฉพาะงานสำหรับนักศึกษาจบใหม่ที่ครั้งนี้ทางรัฐบาลมีโครงการสนับสนุนค่าจ้างกับนายจ้างแบบจ่ายกันคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นให้นายจ้างภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจรับนักศึกษาจบใหม่เข้าทำงานกว่า 260,000 อัตราผู้ที่สนใจสามารถไปงานนี้ได้ในวันที่ 26-28 กันยายนที่ไบเทคบางนาครับ ปิดท้ายกันที่แบรนด์เบลล่านีน่า grand opening พร้อมการกลับมาทวงบัลลังก์เปิดตัวผู้บริหารน้องใหม่ไฟแรงดร.ภูวสิทธิ์มณีสวัสดิ์กุล CEO ประธานกรรมการบริหารบริษัทโอลี่ริชจำกัดพร้อมนำทัพเปิดตัว 10GD Grand Dealer กับเวชสำอางนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของคนไทยเพื่อคนไทยผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าแม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายผ่านการรับรองหลายสถาบันจึงทำให้มั่นใจได้ในคุณภาพครับ
พี่ทำเองเนี่ยก็คงจะไม่ได้ถึงตรงนี้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เป็นคน ยุค ใหม่แล้วนะคะ คือเราตกรุ่นแล้วอะค่ะนะคะแล้วคือว่าน้องมาเนี่ยก็มาช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
เข้ามาร่วมในแบรนด์นะครับก็สามารถติดต่อนะครับที่เพจตรงนะครับนั่นก็คือ Bella Nina Melazero Thailand นะครับหรือติดต่อผ่าน Grand Dealer นะครับ Dealer Exclusive VP และตัวแทนจำหน่ายนะครับตอนนี้มีทั่วประเทศครับ
กลับมาติดตามข่าวข้ามคืนได้ใหม่ทางช่อง NEW18 และวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ